วันนี้เราจะมาบุกนะคะงานเกษตรแฟร์นะคะ เพื่อที่จะมาหาของกิน
สวัสดีทุกค
สวัสดีค่ะ
น วันนี้มาอยู่กันที่งานเกษตรแฟร์บางเขนนะครับ วันนี้เรามาดูกันว่าเฮ้ยมีของกินอะไรบ้าง เพราะว่าตอนนี้เราหิวมากๆเลยค่ะทุกคนค่ะ
ใช่ค่ะ วันนี้เราจะมาบุกนะคะงานเกษตรแฟร์นะคะ เพื่อที่จะมาหาของกิน ก็คือปณิธานของเราในวันนี้ก็คือหาของกินล้วนนะ
หลายคนบอกเอ้ยทำไมไม่มากลางคืนนะคะ กลางคืนไม่ได้กินแน่นอนเพราะว่าคนเยอะมาก เพราะฉะนั้นนะคะเราจะพาทุกคนมาเที่ยวกลางวันดีกว่า คนน้อยรอนิดนึงแต่ได้กินครบแน่นอน
ใช่ค่ะ เพราะกลางคืนเนี่ยเราเคยสัมผัสกันมาเยอะมากแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องมาลองแบบ feel กลางวันบ้างอะไรบ้าง
จริงปะกินเรียบหมดทั้งงานแน่นอนวันนี้ ทุกคนดูแดดนะคะไม่ได้ร้อนเลยฉันบอกไปตรงนี้นะคะ มากลางวันอากาศดีมาก
ดูหน้าฉันก่อน
ก็จะมีโซนต่างๆนะคะ ทุกคนที่แบบว่าทุกคนสามารถมาได้ แต่ตอนนี้เราเราอยู่ในโซนอะไรนะ ช่องนนทรีหรอ
ใช่
ใช่ไหม
นี่มันคือช่องนนทรีเหรอ
ช่องนนทรีคือสายไฟฟ้าหรือเปล่า
ท่าน้ำนนท์เปล่า
ท่าน้ำนนทรีหรือเปล่า อันนี้คืออะไรคะ เขียนได้นะครับจะด่าลุงตู่หรืออะไร
ไม่ได้
เบื่อลุงข้างบ้าน วันนี้เอาลายอะไร ได้เหรอ
ฮะ วาดรูปอี
มันจะออกมาสวยใช่ไหม
วาดรูปอีแก่นี้ให้หน่อยค่ะ อืม
ฉันรอลุ้นเลยนะคะว่าหน้าที่ฉันจะออกเป็นยังไง
หลังจากเลือกรูปกันอยู่นานนะคะ คุณพี่ก็จัดสรรให้เราเป็นรูปปลาวาฬบอกพวกเราว่าน่ารักเหมือนปลาวาฬเลย แต่เอ๊ะ ปลาวาฬเป็นสัตว์ที่ตัวใหญ่ที่สุดในโลกหรือเปล่าคะ สามารถมาลิ้มลองความอร่อยได้นะคะกับร้านสวยอร่อยโซน เอ ศูนย์ เจ็ด ค่ะ รับรองได้เลยว่าอยากได้รูปไหนคุณพี่เขาจัดสรรให้เราได้หมดเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
หอมหัวค่ะหอมมาก
ทุกคนคะอีแก่นั้นกินไม่หยุดเลยค่ะ ตั้งแต่เดินมานะคะ นางแอบกินไม่หยุด ไม่รู้ว่าหิวมาจากไหนเหมือนกัน ฉันยังไม่ได้กินสักร้านเลย อีแก่นี่ฟาดไปแล้วสองสามร้านนะคะ กระซิบค่ะไม่รู้ได้ยินหรือเปล่า ฉันบอกให้เรามาเดินฝั่งไหนอีแก่ เดินฝั่งนี้อีแก่ ตกเฟรมตลอด ไม่เคยทำรายการทีวีหรือไง ลูกชิ้นสามบาท กี่ไม้ดีคะ กระปุก
เท่าไหร่คะ
ชุดละสามสิบบาทนะคะทุกคน ตอนนี้ภาระเริ่มตกมาที่ฉันแล้วนะคะว่าจะเป็นถือของ ช่างกล้องไม่ได้มาด้วยนะคะ วันนี้อย่าลืมว่าฉันต้องถือเอง
แมลงทอดก็น่ากินเนาะ
หลังจากซื้อลูกชิ้นไปเมื่อกี้เอง นางก็อยากกินแมลงทอดอีกละ กินไม่หยุดเลยทีเดียวนะสำหรับผู้หญิงคนนี้ อยากจะบอกว่าแมลงทอดร้านนี้มีให้เลือกหลากหลายเลยทีเดียวค่ะ สายแมลงทอดไม่ควรพลาด มีเยอะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นตั๊กกะตงตั๊กแตน รถดงรถด่วน อาณาจักรแมลงครบจบในที่เดียวค่ะ
ในปากยังกินอยู่เลยนะฮะ สั่งอีกแล้วงับ
หลังจากได้แมลงมาแล้วนะคะ นางก็กินแบบไม่ห่วงสวย แมลงตัวนี้คือของฉัน ฉันจะกินมันให้หมด มาดูโซนสวนสนุกชุดใหญ่กันบ้างนะคะ ในงานเกษตรแฟร์ มีให้เลือกเล่นได้หลากหลายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปลาโป่ง หรือว่าปลาอะไรก็แล้วแต่ แต่ว่าอย่าปาหัวแม่ค้าก็พอนะคะ หรือถ้าใครเป็นสายบิงโกก็มีให้เล่นนะคะ แนะนำให้มาช่วงเย็น หรือว่าช่วงค่ำก็ได้ รับรองว่าได้เล่นอย่างแน่นอนค่ะ
มาค่ะ โซนนี้นะคะก็จะเป็นโซน ปะโป ของเล่นไม่กิน <laughs> ฉันไม่กินแมลงทุกชนิดนะคะ คนเรานะคะมีอะไรกินเยอะแยะนะคะไปกินแมลง งงเหมือนกัน ปลาไหมปลาโป่งหรือเปล่า
หนักนะแต่ว่ายังกลัวไม่ได้
ฉันต้องได้ ฉันต้องได้ไดโนเสาร์ แล้วเราฉันอะคือไม่เคยปาโป่งได้เลยในชีวิตนี้ฉันบอกเลย ทั้งชีวิตไม่เคยปาโป่งได้เพราะว่าปาไม่ได้เลย
ไปไหม
ทั้งชีวิตไม่เคยปาโป่งได้เลย ฉันปาไม่ได้เลย หยุดเศร้าแล้วก็มาเดินกันต่อนะคะ อยากจะบอกว่าในงานเนี้ยมีของกินหลากหลาย มีทุกซอกทุกมุมนะคะ ก็ใครชอบอะไรสามารถเดินเลือกได้เลย อย่างโรตีสายไหมอยุธยาก็มี น้ำพริกแมงดาก็มา ไก่แซบไก่ซอสเกาหลีก็มีไปหมดเลยค่ะ และร้านนี้นะคะสะดุดตามากไก่ทอดชิ้นละห้าบาทเท่านั้นเองค่ะ ทำให้เกื้อหนุนต้องหยุดซื้อเป็นร้านแรก อยากจะบอกว่าที่ฉันหยิบเพลินมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไก่ชีสไก่วิงแซบไก่บาร์บีคิวนักเก็ต หรือว่าจะเป็นปลาไข่ก็มีนะจ๊ะ
ตอนนี้ก็คือเรา กำลังเลือกของกินอยู่
นี่ค่ะร้านแรกของฉันนะคะร้าน ร้านอะไรก็ไม่รู้
ไปค่ะ เราไปเดินกันต่อดีกว่า มีของกินอีกหลากหลายที่เรายังไม่ได้กิน แต่สายตาของใครบางคนนะคะ เหลือบไปเห็นยำแล้วบอกว่าอยากกินมากๆ ถึงแม้ว่าของกินจะยังเต็มปากอยู่ก็ตาม มาถึงร้านนี้นะคะ ขนมหม้อแกงเมืองเพชรบุรี
เอาสี่ถาดค่ะ เป็นหม้อแกงนะคะจากเพชรบุรี แล้วก็จะมีข้าวหลามด้วย
ข้าวหลามมีหลายแบบเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นถั่วดำมะพร้าว หรือว่าจะเป็นเผือก
คือตอนนี้เหมือนยังไม่อิ่มท้องเลยค่ะทุกคน มันเหมือนแบบว่าเราเพิ่งกินไปได้แค่เศษเสี้ยวหนึ่งของร่างกาย
กล้าพูดนะคะว่าไม่อิ่ม กินไปแล้วประมาณเจ็ดร้านนะคะ ดิฉันเพิ่งได้ไปร้านเดียวแล้วก็ยังไม่มีอะไรเข้าปากเลยนะคะทุกคน ถ้าจริงมาช่วงกลางวันก็จะไม่วุ่นวายมาก
ใช่ แล้วผลไม้ก็คือเยอะมาก
น่าซื้อ เคยมาเมื่อสองปีที่แล้วนะคะ ตอนกลางคืนคือโมโหมากไม่ได้ซื้อเลยคนเยอะ
มาถึงร้านน่ากินอีกร้านหนึ่งนะคะ ไข่ปลาหมึกทอดชะนีกินเก่งคนนี้ก็จัดไปอีกหนึ่งชุด ไม่รู้ว่าสิ่งที่กินไปเอาไปไว้ตรงไหนเหมือนกัน
น้อง
คืออะไร
มันจะหกอะไรเนี่ย
ตกไปในร่องนม เดี๋ยวก็แสบนมนะคะ
เอาละค่ะตอนนี้เรามาที่โซน
ตลาดน้ำ
ตลาดน้ำ
มาถึงโซนตลาดน้ำนะคะ อยากจะบอกว่าของกินเยอะมาก ก๋วยเตี๋ยวเรือก็มี ก๋วยจับยวนก็มา ของกินพื้นเมืองก็เยอะนะคะ ก็สามารถมาเที่ยวชมกันได้ในโซนตลาดน้ำค่ะ
เขาบอกร้านนี้โกโก้อร่อยมาก ต้องซื้อหรือเปล่า ต้องซื้อแล้วนะคะ อีกสามวิถ้าหล่อนไม่เดินฝั่งนี้นะคะ หล่อนจะโดนตบนะคะ ตัวแล้วไมโล ถ้าตอนเด็กๆนะคะ ได้กินแล้วมันน้อยมากเวลาไปโรงเรียนเนี่ย น่าเสียดายวันนี้มาแก้มือนะคะ ก็สามารถกินได้เต็มแก้วแล้ว ไปซื้อให้หน่อยสิ เอาหนึ่งแก้ว หนึ่งแก้ว จะกินหรือเปล่า
เสียงดัดจริตมาก
<laughs> จะกินหรือเปล่า ก็ต้องกลับมาเป็นเด็กไหมล่ะ
หนึ่งแก้วค่ะ
มีแบบไหนบ้างคะ
อันนี้คือรวมน้ำไปแล้ว
รวมน้ำหรือยังคะสองเก้าเก้า
สองเก้าเก้ารวมน้ำค่ะ ถ้าถังเปล่าร้อยเก้าสิบเก้าบาทค่ะ แต่ถ้าเติมน้ำแบกมาแล้วเติมน้ำก็คือร้อยเดียวค่ะ เติมน้ำได้ทุกบูธของไมโลเลยนะคะ
ก็คือมาเดินเป็นกลุ่ม อิ่มทั้งกลุ่ม
มันดีนะ
ใช่
ถ้าเราซื้อเป็นแบบ
แก้วตัวนี้ห้าแก้วนะคะ
ว้าว ก็ถือว่าคุ้มค่า ขอบคุณค่ะ
ผงเข้าคอ
โอ้โอ้ ตอนนี้ mission สำเร็จไปแล้วหนึ่งอย่าง ก็คือไมโลโรงเรียนนะคะ ที่แบบทุกคนตามหากันมาก ๆ เลยในงานเกษตรแฟร์ มาได้ค่ะ อยู่ใกล้ๆกับโซนตลาดน้ำนะคะ
ตอนนี้เราอยู่
อยู่ที่ร้านทาร์ตไข่พระนครศรีอยุธยานะคะ
พระนครเฉยๆ
ร้านทาร์ตไข่พระนครนะคะมีขนมเยอะมาก อยากให้ลองทาร์ตไข่ช็อกโกแลตนะคะ ชาเขียวหรือว่าจะเป็นชาไทย และขนมต่างๆที่ดูน่าอร่อยมากๆเลยค่ะ
คนก็คือเยอะมากแม่
มาต่อกันที่ร้านหมึกอีกหนึ่งร้านนะคะ ที่นางได้พบเจอมา แล้วนางก็บอกว่าอยากกินมากๆ ฉันอยากกินจริงๆ ก็ตามนั้นแหละค่ะ นางซื้อหมึกไปอีกหนึ่งร้านละค่ะ ซึ่งไม่รู้ว่าวันนี้นางจะเหมาหมึกหมดงานเกษตรแฟร์หรือเปล่า
นี่เหมือนไม่ได้มาเพื่อตัวเองนะคะ มาซื้อของให้คนอื่น
เจ้าแรก
ขนมลาเจ้าแรกจากนครศรี
เจ้าแรกเจ้าเดียว เจ้าเก่าตายไปแล้ว
ใช่ไหมจะรีบไปไหนต้องขายอีกนาน
อยากจะบอกว่าเป็นขนมลาเจ้าเก่าจากนครศรีธรรมราชกันเลยทีเดียวนะคะ มีทั้งแบบนุ่มและก็แบบกรอบกันเลยทีเดียวค่ะ กับขนมลาป้าพร้อมหวานมันกรอบอร่อย ร้านอยู่โซน B ล็อกที่ ยี่สิบแปด นะจ๊ะ ร้านที่อยากแนะนำอีกร้านนะคะ พริกหนุ่มทรงเครื่องไส้แตกที่กำลังดังอยู่ใน ติ๊กต็อก ขนาดนี้เลยค่ะ ที่คนมารีวิวจนน้ำลายไหล เดินกันมาแป๊บเดียวไม่คิดว่าของกินจะเต็มโต๊ะขนาดนี้นะคะ ดิฉันงงมาก ของที่ได้ก็เป็นของทอดและปลาหมึกค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวเรือที่ไหน
ก๋วยเตี๋ยวเรือรังสิตต้อยมาเลอร์ สนุกมากอิ่มมากจ้าวันนี้บอกเลยร้อนอิ่ม เต็มพุงไปหมดเลยโดยเฉพาะอีแก่นี่ ดูกระเป๋ายกกระเป๋าขึ้นมาสิ
นี่ค่ะ ก็คือของกินเราเยอะ
เยอะจริงๆคือ
กินจากที่นี่ไม่พอ ยังมีการซื้อตุนกลับไปบ้านอีกนะคะ ก็คือแบบเต็มกระเป๋าฉันแล้วนะทุกคน
ของกินของนางนะคะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นปลาหมึก นะคะ
<laughs>
ไม่ว่าจะเป็นปลาหมึกปิ้งปลาหมึกทรงเครื่องปลาหมึกนึ่งมะนาวนะคะ
หมึกกระตงกระตอยฉันเก็บหมด
หมึกกระดงกระดองอุ้ย หมึกกระดองนะคะ
ใช่แล้วนะคะ
ก็มากันได้นะคะที่งานเกษตรแฟร์นะคะที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขนวันนี้ถึงวันที่
ค่ะ
ห้า กุมภาพันธ์นะจ๊ะ
ใช่
งานนะคะก็เริ่มตั้งแต่ประมาณ สิบโมงเช้าถึงประมาณ สี่ทุ่มก็สามารถมากันได้นะจ๊ะ วันนี้ไปก่อน
แล้วเจอกัน อี พี หน้านะคะทุกคนคะฝาก Subscribe นะฝากกดติดตามเราด้วยนะคะที่
ที่ไหนก็ได้นะคะเดี๋ยวขึ้นให้นะคะก็คือจะขึ้นขี้เกียจพูดนะคะเดี๋ยวจะขึ้นให้ข้างล่าง
ใช่ค่ะ เดี๋ยวขึ้นให้นะคะ
จะข้างล่างข้าง
ตรงไหนไม่รู้ค่ะมุมไหนไม่รู้ของกล้องนะคะสักมุมของมุมกล้องนะคะเดี๋ยวเราขึ้นให้นะคะว่าให้เราติดตามได้ที่ไหนนะคะ
สักสักมุมนะคะ อืม ใช่ ถูกต้องแล้วละจ้าไปก่อนทุกคนบ๊ายบายแล้วเจอกันนะจ๊ะ
แล้วจะไป
จะไปต้องได้ไป
ต้องได้ไป